สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมี วิธีการสร้างรายได้ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง วิธีนี้เราลองมาสักพักแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วก็โอเค ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้เอาไปลองใช้ดู อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือไม่ก็อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้นะคะเพื่อนๆ คือ มันเราว่ามันโอเคเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็แย่ ข้าวของก็แพง งานก็หายาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากมีรายได้เสริมก็ลองเอาไปทำดูนะคะ วิธีนั้นก็คือ การขโมยตังผัวค่ะ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้ ลองเอาไปทำดูนะคะ เราลองแล้ว ผลตอบแทนโอเคเลย แล้วก็ง่ายมาก แค่ไปหยิบกระเป๋าผัวมาก็